เอาไงดีพี่
ไหนวะตรงที่เราออกมา
ย้อนไหม
ย้อนไป เออ
พี่ พี่พี่พี่
เออ
เก้าห้าพี่เก้าห้า
ข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหม ตายไปแล้ว
ตายตาย ไอ้น้อง
อ๋อมันตายเลยนี่หว่ามันมีน็อกมันมีดาวด้วยนี่หว่า
อุ้ย tairong ole ยิงว่ะเฮ้ยพี่
เก็บไปโลด
มันไม่มีที่อะไรให้เก็บเลยอะ
<laughs>
อุ้ยตาย
เฮ้ย น็อกปะมันชุบได้ปะ
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกตายเลย ผมตายพี่
เออเจอมาแล้ว โอ้โหยังแน่นไอ้สัตว์ <laughs> ยิงมันได้ทีหนึ่งเมื่อกี้
มันเอาลูกอะไรยิงวะเนี่ยนิดเดียวเลย
เออเอ็มโฟ
ทะลุหมวกเลย ไม่ผมโดน เจ็ดจุดหกสองคูณห้าหนึ่ง ใช่ เฮียปืนไม่อย่างโหด
<laughs> มันได้เกือบตาย ใต้สะพานฝั่งนี้มีบอท เฮ้ยคนคน เหมือนคนหรือบอทวะ
อยู่ตรงไหนพี่มีมีศพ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 
อยู่ข้างใน เห็นข้างใน ฝั่งตรงข้ามข้ามไอ้นี่ไป อันนี้ศพคน บอท แต่ข้างบนก็มีบอทไอ้นั่นตายนะ
จี สิบแปด ซี at farm มีคนใช้ปืนพกว่ะ
อืม โดนแล้ว หลัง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 
ผมตาย อยู่ข้างบน นั่นแหละมุมนั่นแหละพี่ บนหัวพี่เลย
อืม บอทไอ้เหี้ย
ผมว่ารักษาได้นะ
อืม ทำไมมึงไม่ล้มวะทำไมมันตายเลย
ใช่ ผมงง
เดี๋ยวเอาปืนออกให้ เอ้าพาตันอยู่ไหนอ๋อนี่ อะไรอะ
แน่นมาเชียว
เงียบกริบ
เคลียร์ไปละ
ไป มีเสียงข้างใน บอทมั้ง เฮ้ยคนคน มันน็อกมันน็อก สองเสียงปะ
ใช่ปิดประตูหลังมาแล้ว
เออ อืมกูอยากแดกศพมึงหนีมากเลย <laughs> เออ
บอสพี่
มันคานอ่ะมันคานหนีอะบอสเหรอ
บอสบอส
อ๋อเออวะ
มีคนมามุมนี้สองสองสองร้อยสองร้อย
เออ
คนเลยคนเลย
ตาย
บอทนี่หว่าพี่
แคปเพย์เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ยิงซ้
เฮ้ยคนคนข้างบน บนเนินบนเนิน ข้างบน
ำผมโอบซ้ายของมัน
ที่ขวา ตาย
ตายนะ
อืมตายละ ไปเก็บ หมดสิ้นมีสโคป หุ้ยหูฝั่งดีมาเอาแม็ก แล้ว
ผมว่าเล่นปืน เอ เค แม่งดีกว่าว่ะ ลูกแม่งถูกเป็นปืนห้าจุดสี่ห้า
โอเค
ลูกม่วงแม่งห้าร้อยกว่า
อืม เงียบไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวแต่วะ นี่ไงสัตว์ อีเวนปืนมึงนี่เอง <laughs>